นี่ อืม เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไฟเป็นไรวะ ทำอะไรอ่ะ
ก็ไฟกระเพื่อมไง เอ้าทำไมทีวีไม่ดับอ่ะ
นี่ไงเพราะใช้ เอ พี ซี ชีวิตดีไม่มีสะดุด ลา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 
เฮ้ยทำไมไม่ออกวะเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ต้องกระชากไฟไง
อย่าพยายามเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเพราะใช้ เอ พี ซี ชีวิตดีไม่มีสะดุด
อ๋อ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ มาทำไมกันเยอะแยะเนี่ยฮะ
เอ้าก็ไฟเกินไงจะให้ตามพวกมาอีกปะล่ะ
ยังไงก็ไม่เกิน
เอ้าทำไมอ่ะ
นี่ไงเพราะใช้ เอ พี ซี ชีวิตดีไม่มีสะดุด คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าปัญหาถือไดและปวดแขนปวดมือจะหมดไปถ้าเกิดได้เจอกับไดใหม่ตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไฟบ้านดับแล้วทำไมไฟนี่ยังใช้ได้อยู่อีกอะ
ได้ดิเพราะใช้ เอ พี ซี ชีวิตดีไม่มีสะดุด อ่ะแล้วยังไงมีปัญหาอะไรอีกไหม
อ้าวแล้วมีอะไรดีๆอีกป่ะ
ฮันแน่
สาม สอง action
นี่สิเครื่องสำรองไฟของ เอ พี ซี รุ่น บี วี หนึ่งพัน ไอ MST มี AVR ปรับแรงดันไฟอัตโนมัติ มี battery connector ช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่อง มีฟิวส์ช่วยตัดไฟกรณีกำลังไฟเกิน มี auto start สามารถ restart เครื่องอัตโนมัติเมื่อไฟกลับมาปกติ มีขนาดเล็กสามารถแขวนผนังได้และที่สำคัญ
โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ถ้าเครื่องมีปัญหา เอ พี ซี เรามีประกันสองปีเสียเปลี่ยนฟรีถึงบ้านพร้อมพร้อม
เค ยอม
นึกถึงสินค้า it อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ Trusted by Synnex นะคะ